มาดูการประชุมสสพรรคเพื่อไทยเมื่อช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาหน่อยนะคะ
ครับ
คุณเศรษฐาก็เข้าร่วมประชุมคุณอุ๊งอิ๊งก็ด้วย แต่คุณเศรษฐาก็บอกเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยในเมื่อเพื่อไทยไม่ได้แลนด์สไลด์ก็เลยจำเป็นจะต้องกลืนเลือดตัวเอง ขอให้ลืมไปเลยนะคะว่าเคยพูดเอาไว้มีลุงไม่มีเรา ขอให้ลืมตรงนี้ไปเลย เพื่อให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ บ่าย3ที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยทั้งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งมาร่วมประชุมสสของพรรคด้วยอย่างแรกเลยคุณหมอชลน่านศรีแก้วชี้แจงให้สสของพรรคทราบถึงการตั้งรัฐบาลร่วมกัน 11 พรรค 314 เสียงพรรคเพื่อไทยได้ 17 ตำแหน่ง ส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคกำชับสสทุกคนพรุ่งนี้ไปประชุมสภาด้วยไปเลือกแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยเป็นนายกจากนั้นคุณเศรษฐาเปิดใจแสดงความรู้สึกกับสสบอกว่าวันนี้ผลการเลือกตั้งออกมาชัดเจน
หนึ่งในท่านนั้นที่ผม
เราได้ 141 เสียงไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง
มีความซึ้งใจแล้วก็ประทับใจก็คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
ดังนั้นเราไม่ได้โกหกประชาชนแต่จำเป็นต้องกลืนเลือด
เดี๋ยวผมจะขอ พักที่นิดนึงจะมีผู้อภิปราย
ลืมวาทกรรมมีลุงไม่มีเราเ
ตอนหลัง ท่าน
ครับ
พื่อเดินหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชนให้ได้เพราะ
สุรนต์ ก็มี
9 ปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลเห็นชัดว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ส่วนช่วยในการที่ ให้ผมผู้อภิปราย ได้มีการช่วยแนะนำ ในการคิดทบทวน กับพี่น้องประชาชนวันนี้ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง ยังมีคนอีก เกษตรกรอีก นับ10 ล้านคน ซึ่งคอยการจัดตั้งรัฐบาล คอยนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
เอามาคิวของคุณแพทองธารกันบ้างนะคะก็บอกว่าขอให้สสทุกคนพรุ่งนี้ทำอย่างดีที่สุดส่วนเรื่องคุณทักษิณกลับไทยเดี๋ยวจะคอยอัปเดตสถานการณ์ตลอดไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ
ครับ
ขอให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ในสภากันอย่างเต็มที่นะคะ อิงส่งกำลังใจให้เช่นกัน แล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ย อิงจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อิงรู้ว่าทุกคนเป็นห่วง รู้ว่าทุกคนส่งกำลังใจให้อิงและครอบครัวอย่างมากนะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนกังวลใจนะคะ ว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อดทน ร่วมกันมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เราเนี่ย เดินหน้าต่อมีกำลังใจเต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะคะ สู้ด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะ ขอบพระคุณทุกคนจากใจค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.